ช่วงปลายฝนต้นหนาว อากาศแปรปรวน อุตุฯคาด สิ้นสุดฤดูฝนกลางเดือนตุลาคมนี้ การคาดหมายลักษณะอากาศช่วงฤดูฝนของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เดือนตุลาคม บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนจะมีลดลง และเริ่มจะมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า โดยเฉพาะตอนบนของภาค สำหรับบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อไป กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และหนักมากในบางแห่ง เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน จะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมตอนบนของทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับร่องมรสุมจะเลื่อนลงไปพาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออก นอกจากนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยจะเริ่มเปลี่ยนเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมแทน สำหรับสภาพอากาศในเดือนกันยายนนี้มีฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยเฉพาะในระยะครึ่งแรกของเดือน กับมีฝนตกหนักบางพื้นที่ และมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของเดือนกันยายน ธัญรัตน์ สันศรี ผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน